แม่ปลาเหรอ แม่ปลาให้ค่าชุดหลอรีซอหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับพี่ผมครับ อาจารย์นนท์มั่ง
กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ love love นะคะเมตตาผลไม้ให้หนุ่มน้อยรีซัอร์ค่ะ
ขอบคุณแม่เลิฟๆคร บ
บุญบารมีช้างปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่ love love และครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ อาริซอให้ค่าชุดจากคุณแม่ฟ้าลุงแล้วก็คุณแม่ปาค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ รีซอโอ้มันมันมันไผ่มันมันเด้อ
ทำไมหมาเตะมาที่หลังทำไมหมาเตะล่ะ
แต่ยังว่า
คนดังเนาะอ่ะ
โอ้ต้องรอเวลา
ขอเสียงหน่อยรีซอ
ครับไปเลยครับผม
อาริซอขอเสียงหล่อหน่อยครับ
ครับผม
กราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่ฟ้ารุ่งคุณแม่ปาค่ะแม่ตาหนุ่มน้อยรีซอนะคะ
ครับคุณแม่พลุงแม่ปลาคร
ให้ติปนะคะกราบขอบพัระคุณคุณแม่ปาคุณแม่ฟ้ารุ่งค่ะ
บ
บุญบารมีช้างคุ้มครองนะคะ คุณแม่มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ กางเกงช้างมาโชว์มาดามก่อนอ่าต่อไปตาเหมาตาเหมา
พระเจ้าค่ะ
อ่าตาเหมาสองร้อยบาทค่ะสองร้อยนะคะอ่าจากมาดามพิงโอ้
โอ้ Welcome thank you very much
เวล อ๋อ thank you very much นะคะ
อ่า
อ่ะ thank you very much ค่ะ
อ่า you you happy I happy นะ
มาดามพิ งอ่ะ tip for ตาเหมาพายอด love นะคะ thank you มาดาม
อ่า you happy I happy
พิงค่ะ love you ค่ะ good luck ค่ะมาดาม พิง thank you ค่ะ
Good luck good luck good luck good luck ครับ
ภาษาอังกฤษเป็นเลย
โอเคนะคะ ครบนะคะ
อ่า thank you thank
ว่าภาษาอังกฤษเป็นอะไรแม่เป็นผู้ จัดการ
อ่ะ
you very much very much
อ่ะ thank you มาละมัดนะคะ thank you มาละมัด
แม่ผู้จัดการเด้อแม่ผู้จัดการเลย
อ่ะน้ำฝนน้ำฝนสวยไหมน้ำฝนหันหน้ามาดูหน่อยฝน นี่นะคะ น้องช้างสิบสองเชือกนะคะ อ่ะน้ำฝนน้ำฝนว่ายังไง อ่ะคุณแม่ไมเวอัดฉีดเท่าไหร่คะอัดฉีดลูกสาวเท่าไหร่ อ่ะคุณแม่ฟ้ารุ่งน้ำฝนเท่าไหร่คะ เอ็นดูเมตตาได้นะคะ ทั้งช้างทั้งควานนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวนะคะ น้ำฝนจะได้เท่าไหร่นะคะโบสวยๆนะคะ เอ็นดูเมตตาทั้งช้างทั้งควานของเราได้ค่ะ อาคาโบอมวยฝนจากคุณแม่ปาหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ เย้ คุณแม่ฟ้ารุ่งหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ มาค่ะ อัดฉีดอัดฉีดอ่าน้ำฝนน้ำฝน
ขอบคุณมากครับ
จากคุณแม่ปาคุณแม่ฟ้ารุ่งนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ปาคุณแม่พอลุงครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวตาหามโอเค
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับเจ็บจะได้ใครยังมีเฮงๆร่ำๆรวยๆนะครับ
อ่า คุณแม่คุณแม่ไมเวด้วยค่ะ
ถูกหวยรวยเบอร์
โอ้น้ำฝนมันมันอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ปังมากเลยนะคะน้ำฝน
ขอบคุณมากๆครับ
กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ฟ้ารุ่งคุณแม่ป่าคุณแม่มาเวค่ะมอบติปให้อมวยน้ำฝนคนสวยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณ
กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็บทงที่ละลึกซะทำยังไงในไงลูกชายเลยตอนแรกไงลูกชาย
เออนะคะ ซีละพ่อค่ากางเกงนะคะใกล้ได้ครบแล้ว
อย่าใส่ลงน้ำมูน้ำชีเด้อกางเกงนี้พ่อแม่พี่น้องเลย
สวัสดีนะคะฮัลโหล
เรื่องมันรู้เรื่องมันรู้
เรื่องปลาโบสบาย
ได้ค่าจะได้ค่ากางเกงแล้วตาหำ
โอ้ ไม่ เลือใจพ่อห้าร้อยมาเยอะ
เดี๋ยวได้คืนเดี๋ยวได้คืนนะคะ
รักนะท่านใช่อ่อนเนาะ
เราต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ
ว่า
การบอกกันการการบ่เห็นค่าเห็นใจเด้อแม่เด้อ
เออ เราต้องใช้นะคะวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ
ครับผมขยับไปเยอะเลยนะครับผม
ท่านไหนจะเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องช้างของเรานะคะตาหนูเล็กไปเอากางเกงมาด่วนเลยตา
พี่โตครับ
เดี๋ยวตาจะได้ค่ากางเกงคืนนะ
แม่แม่ไม่เห็นค่าเห็นใจมังได้นะครับ
เออนะคะเมตตาเพิ่มเติมได้ค่ะ
ครับ เห็นใจเหมาเห็นใจเหมาก็ได้นะครับ
เอ้ยเยอะมาเห็นใจหมาก็เห็นใจเหมาก็ได้เนาะ
หัวโอ้
ครับ
เหมายินดีรับเสมอนะคะ
ได้นะครับ
ไอ้ไอ้
คุณแม่แนนซี่ไปไหนเนาะหนุนนะคะ ผู้บ่าวนั่งนะคะ ยิ้มหวานเป้ยๆอยู่
รักเราก็ได้นะครับกินเราก็ได้นะครับ
แม่ค่ะแวะมาพูดคุยแวะมาทักทายได้ค่ะ
ผมยอมไปไหนก็มีจออยู่จออยู่
คุณแม่สิริพันธ์ คุณแม่สิริ ศรีวิพันธ์นะคะ คุณแม่จ๋าแวะมาคุยกันได้นะคะ เมาส์กับมังนะคะ ข้างหลังยอดรักใครครีมค่ะ คุณแม่
เนาะ
น้องครีมเหงาเหงาเลยนะคะควานหมาคงเต็มที่มาใช่ค่ะ เต็มทุกวัน
ไปดูน้องคลิปได้นะครับโอ้คนนำมาเบอร์
เออ ใครเสื้อขาวนะเสื้อขาวใครไม่รู้ เสื้อขาวควานใครอ่ะ ไม่ใช่เสื้อขาวนะใคร เคยมาไหม
เพื่อนเพื่อนน้องคริง
อ๋อเพื่อนน้องครีม เอ็นดูเมตตาได้นะคะ นานนานนานหนูเล็กเล่นน้ำแล้วลูก
แต่ถ้าไปไว้ม้อยโดนไว้อยู่
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ <laughs> แวะมาคุยแวะมาทักทายได้นะคะ
นั่นแหละครับมีมีกิ่งนะ ประตูไอ้มันที่มีว่างอยู่บ่
พี่ยอดหล่อแล้วพี่ยอด
รับกันมองไม่กิ๊กคอนมังจะอยู่ได้บ่
เอ็นดูเด็กๆได้นะคะ วันนี้สิบสองเชือกเลยนะคะ คุณแม่คะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มียามีผลไม้มากมายจะเอ็นดูช้างเอ็นดูควานได้นะคะ
เอ็นดูไม่เท่าไหร่ครับแม่เอ็นตังเมื่อไหร่เอ็นตังเมื่อไหร่ก็ตาลูกเบาแหละครับ
อืม เมตตาเด็กๆได้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เอ็นดูไม่เท่าไหร่นะครับเห็นตังตาลูกเบาเลยเลย
ได้แล้วนะคะ สวัสดีพายคำเมืองจ้า สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านค่ะ
กระเป๋ายังว่างหลายเด้อแม่เด้อกระเป๋ายังว่างหลายอยู่ครับ
ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เมตตาได้ค่ะ เพิ่มเติมได้นะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันช้างไทยนะคะ ทำบุญวันช้างไทยได้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
เขาไม่ได้กินน้ำเขาเนี่ยเนี่ยเจ้าละ
เออ มังเมาแล้วหมดจักสิ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เมาขันมังมันสิไปได้สิ
เราจะยินเสียงรีสอร์ทใช่ไหมคุณแม่ตุ๊กตา
สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะ
ครับผมได้แล้วครับ
รีสอร์ทอยู่ไหนก็
ครับ
ผมครับ
เสียงดีตลอด
ครับผม
ครับ
เยอะ
มี banana mango
อืม
แล้วก็
ไอเทียม
pineapple
พายแอปเปิลเนาะ
ครับผมเอ็นดูได้นะครับผม
เอ็นดูได้ค่ะ
ท่านละ กี่คะแนนก็ได้นะครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะแวะมาทำบุญป้อนอาหารช้างได้นะคะ
วันนี้วันช้างไทยนะครับ
วันนี้เป็นวันช้างไทย
อย่าให้ ยืนตามแดดตากฝนอยู่อย่างนี้ได้บ่ครับมีอยู่
บุญบารมีช้างคุ้มครองทุกๆท่านเลยนะคะ
บ่ครับ
เออ
สวัสดีนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผม
เหนียวเหลืออยู่คุณแม่ค่ะสอง
ให้คะแนนได้นะครับ
เหนียวยังเหลืออยู่ค่ะคุณแม่
มีไอ้ โรเตอร์มิลันครับผมแตงโม
ขายไข่ดี ทุกอย่างกี่บาทพี่ยอดทุกอย่างเท่าไหร่ผลไม้อ่ะ
เก็บอะไรที
ทุกอย่างเท่าไหร่จ๊ะ
ทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ
ทุกอย่างยี่สิบ
มีวอเตอร์มิลันนะครับ
ก็นี่แหละ ฝากคุณตาหนูเล็กเนาะ
ท่านใดเข้ามารับชมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับในบางลีลานะครับ
ตาหนูเล็ก น้องควันเราก็ได้หมดแล้ว
แต่คนนี้บ่ปวดหัวผัวใหม่เขาก็บ่มา
น้องครีมได้แล้ว อืมเหลือคนนึงแล้วก็ตาหมังกับนี่แหละ เราเป็นลูกชิ้นก็ได้นะคะ เพิ่ม
ไอ้คุณติดดอก
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับตายังไม่ได้เลย ตอนนั้นหาแกไม่เจอไม่แต่ปะปาก็ไม่เห็นปะปาก็ว่าเก็บไว้ให้ แต่ว่าไม่เห็น
โอ้ย
ยังงง นั่นแหละมันไม่มันไม่เห็นของ ก็จะเอาเป็นลูกชิ้นแทนแล้วมั้ง
ไปแม่ควันมังไปก่อนเด้อครับ
ฮะ
ควันมังนั่งไปเลย
อ๋อวันหมังจะไปแล้วเหรอ
บางใหญ่โตแล้วพักผ่อน
นี่ของแม่บีแต่ว่าเราไม่เห็น
ครับเด้อ
พอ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 น้องไอ
ขอบคุณแม่ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับคะแนนสำหรับผลไม้ครับ
วัดให้แล้วเหลือตาหนูเล็กเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเป็นลูกชิ้นให้แก ได้หมดแล้วไอออยได้หมด
ขอบคุณบาร์โปด้วยครับผมขออนุญาตกลับก่อนครับครับผม
จ้าพี่หมังไปแล้ว โอเคค่ะ รีซอร์ไปแล้ว
ครับดีครับ ครับดีครับ
คนเฝ้าข้าวก็ไว้ เอาเป็นลูกชิ้นให้แก
โอ้ยบิ๊ก ยืดยิงยืดช่วงมาเลยเนาะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
กันนภาษาด้วยนะไปความวิเชง
อืมผมแช่เนาะ
ควายกันเหรอ
ไปมันตัวละแน่ตัวนุ่มมันก้อนนุ่มก่อน เนาะ เนาะ ไปได้ตัวนุ่มมันก้อนนุ่มก่อน
ไอ้จิ้มกับโบราณค่าต่อบี้เนี่ยฮะ
อืม
เดี๋ยวลูกชิ้นมันติดไปกับอาบุมก็มาพอดี มาพอดี
เออยังมาแก้คนนี้
ใช่แม่มันไม่เห็นแต่ว่าเอาลูกชิ้นให้แกแต่ว่าลูกชิ้นมันมาแล้วมันติดไปกับอาบุม
ที่เกินเลย
อาบุมคิดว่าไปกับรถลูกมาพอดี
สองตัว เฮ้ย